ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง KewKaTo Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็คือก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ตอนนี้พี่ก็อยู่หลัง track นะครับ ของสนาม แอล พี เค นะครับลำปางนะครับ ตอนนี้พี่อยู่ลำปางนะครับ วันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วพี่รีวิวร้อยยี่สิบห้าปาวานไปนะครับ คลิปนี้พี่จะรีวิวคลิกนะครับคลิกร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับ พี่บอกได้เลยว่าคันนี้ครับโคตรแรงอะครับทุกคนถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเราได้ไปชมมันได้เลยครับเดี๋ยวพี่พารู้จักกับเจ้าของรถได้เลยโอเคนะครับเจ้าของรถนะครับพี่ท็อปนะครับเดี๋ยวพี่ขอตัดคลิป ตอนที่เราไปเจอพี่ท็อปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับพี่ท็อปแล้วนะครับ ที่พี่ท็อปเป็นเจ้าของคลิกคันนี้นะครับคลิกร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ ผมนะครับกับพี่ท็อปนะครับ จะมารีวิวคลิกคันนี้นะครับคลิกร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากชุดหน้าเลยนะครับพี่
ครับ
ครับ ชุดหน้านี่จะเป็นเป็นล้อล้อของอะไรครับพี่ท็อป
มันเป็นล้อของบันไซครับ แต่ผมเอามาทำสีเอง
อ๋อที่แรกเป็นสีอะไรเหรอครับพี่สี
ตอนแรกมันมา มันมาเป็นสีม่วง หน้าม่วงหลังเงินครับ
อ๋อหน้าม่วงหลังเงิน
แล้วก็ผมเอาไปลอกสีออกให้มันเป็นสีเงินเงินครับแล้วก็เอามาทำสีเองอีกครั้ง
อ๋อ เป็นสีดำนะครับ
ครับใช่ครับ
เอออันนี้นี่มันเป็นล้อหนึ่งจุด
หนึ่งจุดสี่ครับ
เป็นหนึ่งจุดสี่นะครับ รู้สึกว่ามัน รู้สึกว่ามันเล็กมากเลยนะ
ใช่ครับ ยางยางมันน่าจะเล็กด้วยครับ
มันเป็นยางแก้มเตี้ยใช่ไหมพี่อ๋อ อันนี้เป็นยางแก้มเตี้ยนะครับหน้าหนึ่งจุดสี่นะครับ ส่วนจานหน้านี่เป็นจานหน้าเดิมเหรอครับหรือว่า
เป็นครับเป็นเป็นเดิมกึ่งครับ
อ๋อครับเป็นเป็นจานจานเดิมนะครับเป็นแต่ว่าไปกลึงมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็จะมีลายอะไรพวกนี้ คือจริงๆแล้วจานพวกนี้ที่มันมันช่วยไล่เบาได้ใช่ไหมพี่แล้วก็ช่วย
ใช่ครับ
เรื่องแบบระยะเบรกมันดีขึ้นใช่ไหมพี่มันจับมันจับดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับแต่แต่ผมว่าเหมือนมันมันกระตุกกระตุกกว่าของเดิมครับ
เวลาเบรก แนะนำถ้าแนะนำนี่แนะนำเป็น
แนะนำเป็นของเดิมดีกว่าครับ
ของเดิมดีกว่าครับแต่อันนี้คือเราใส่สวยงามนะครับ
ใช่ครับ
ครับสวยงาม แล้วปั๊มที่พี่ใส่นี่ตอนนี้ยังเป็นปั๊ม
เป็นปั๊มเดิมอยู่ครับ
เดิมอยู่นะครับ แล้วก็จะมี
เป็นสายตลาดทั่วไปนะครับ
สายสายแต่งนะครับ ครับ เป็นสายตลาดทั่วไปนะครับหาซื้อทั่วไปนะครับ
ครับ
เป็นสายแต่งนะครับ
ครับ
ครับ รถ ก็อาจจะมีแบบไอ้นี่บ้างนิดหน่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าพอดีเมื่อกี้ฝนมันตกครับ ที่สนามลำปางครับ ชุดหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนี่รถ ของพี่ท็อปนี่สีเดิมมานี่เป็นสีนี้เลยเหรอครับหรือว่า
ใช่ใช่ครับเป็นสีนี้เลย
โอ้สีสวยนะเป็นสีคล้ายๆว่าเขียวเขียวขี้ม้านะครับเขียวขี้ม้านะ
เขียวขี้ม้าครับใช่เป็นด้านๆหน่อย
ครับก็จะประมาณนี้ ส่วนปลอกแฮนด์ที่พี่ท็อปใส่นี่เป็น
เป็นโปรแกรมอะไรไม่รู้เหมือนกันครับมัน
ปลอกแฮนด์ แต่งใช่ไหมครับ
ครับเป็นทั่วไปนั่นแหละครับ
ปกติของเดิมจะเป็นสีดำนะครับอันนี้ใส่เป็นสีน้ำเงินนะ
ใช่ครับ
ใส่ให้มันตัดกับรถนะครับ แล้วก็มีตุ้มปลายแฮนด์แต่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดตรงนี้นี่จะเป็นเออฉลุใช่ไหมครับเป็นไล่ไล่เบา
ใช่ครับ ฉลุเองครับ
เพราะส่วนมากรถ รถคันนี้จะวิ่งอยู่แต่ในสนามนะครับ จะไม่ค่อยได้มาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เบาะที่พี่ใส่นี่เป็นเบาะ
เป็นบ่อ
เบาะปาดใช่ไหมครับ
ครับตอนแรกมันมันเป็นของสำนัก อะไรสักอย่างนะครับแล้วผมเอามาเปลี่ยนผ้าเองครับ
โอ้เป็นผ้าแดงนะครับ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ปาดทรงนี้เขาเรียกว่าปาดปาดทรงทรงเตี้ยหรือเปล่า
ครับทรงเตี้ยเลยครับ
ของจริงนี่คือแบบสวยมากเลยนะครับทรงนี้ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนล้อหลังที่พี่ใส่ก็จะเป็น
ครับเหมือนเหมือนข้างหน้าเลยครับ
เหมือนข้างหน้านะครับ เป็นบันไซเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
เป็นหนึ่งจุดสี่นะครับ ครับ แต่ยางหลังจะใหญ่กว่ายางหน้านะครับ
ใช่ครับ
ครับ เพราะยางหน้ามันต้องเล็กกว่านะครับ โดยประมาณก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็โช้คที่พี่
เป็น
ใส่นี่เป็น
วาย เอส ครับ
เป็นโช้คไวเดสนะครับ อันนี้ตรงรุ่นเลยนะครับไวเดส ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีสี อันนี้ทำอันนี้ทำสีมาหรือเปล่าพี่หรือว่า
ใช่ครับเอายิงทรายก่อนครับแล้วก็ค่อยทำสีครับ
ครับ อันนี้ยิงสายมาก่อนนะครับ แล้วก็มาทำสีเป็นสีออกคล้ายๆฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินได้ไหมพี่
ใช่ครับใช่
ครับ
ตอนแรกหาเข้มกว่านี้ครับแล้วก็มันมันไม่มีครับเลย
ทำสีนี้ไปก่อนนะ
ครับใช่ครับ
แต่เดี๋ยวมีโอกาสที่จะทำ
ใช่ครับ
ใหม่อยู่นะ ครับ ก็รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็คือคันเนี้ยทีเด็ดอะภายนอกอะมันก็ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เพราะก็คือแบบรถสนามก็เขาก็ไม่ค่อยแต่งอะไรกันเยอะ แต่ทีเด็ดนะครับ อืม ก็คือเครื่องครับทุกคนก็คือแบบ คือมันแรงจริงอะครับ เดี๋ยวเอาเอาเอางี้ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่พาแบบ ถามพี่ท็อปเลยว่าแบบรถคันนี้ทำสเต็ปอะไรบ้างแล้วแบบอืมเดี๋ยวน้องๆจะหาว่าแบบพี่แบบขี้คุยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอืมรถขอแรงจริงอะครับทุกคนโอเคครับเราจะมาถามพี่ท็อปกันเลยนะครับว่ารถคันนี้ทำสเต็ปอะไรนะครับ รถคันนี้ทำสเต็ปอะไรครับพี่
เป็น ห้าเจ็ดชักเดิมครับวาลโซนิก
ครับคันนี้เป็นห้าสิบเจ็ดมิลนะครับ ชักเดิมวาล์วโซนิกนะครับ ของของเดิมนี่คลิกนี่มันจะมาประมาณกี่มิลเหรอครับพี่ของเดิมโดยประมาณนะครับประมาณ
ของเดิมน่าจะประมาณ ไอ ดี น่าจะยี่สิบห้ายี่สิบหกครับแต่ไอเสียนี่ไม่แน่ใจแล้ว
ส่วนส่วนลูกสูบนี่ประมาณห้าสิบสองนะครับ
ห้าห้าสิบสองจุดสี่ครับ
อ๋อประมาณห้าสิบสองนะครับ ก็จะประมาณห้าสิบสองมิลนะครับ ส่วนเรือนที่พี่ท็อปใส่นี่เป็นเรือนอะไรเหรอครับ
เป็นเรือนเดิมล้วงเปลี่ยนใบสามสิบมิลครับ
โอ้แสดงว่าเท่ากับเรือน ซี บี เลยใช่ไหมพี่ใบ
ใช่ใช่ครับ
ปากสามสิบเลยนะ แสดงว่าพอๆกับ ซี บี ร้อยห้าสิบเลยนะครับ ครับไม่ต้อง
อันนี้อันนี้ก็ยืดเองครับ
อ๋อ มีนี่เลยนะครับ อาร์มยืดนะแต่ว่ายืดเองนะอันนี้อันนี้ยาวยาวกว่าเดิมประมาณประมาณกี่กี่นิ้วได้พี่โดยประมาณ
สองสองนิ้วสองนิ้วครับ
ประมาณสองนิ้วนะครับ
ใช่
คือจริงๆคือผมก็แปลกใจแล้วว่าทำไมรถคันนี้รู้สึกว่าแบบท้ายมันยาวอ๋อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ายืดไปประมาณสองนิ้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาต่อเครื่องเลยนะครับว่า คันนี้ใส่หัวฉีดอะไรนะพี่
เป็นหัวฉีดร้อยเจ็ดสิบซีซีครับแต่เป็นหัวฉีดเจาะนะครับ
อ๋อเป็นหัวฉีดร้อยเจ็ดสิบซีซีนะครับแล้ว คันนี้ไล่น้ำมันอะไรเหรอครับพี่
เป็น อี แปดห้า ครับ
เป็น อี แปดห้า นะครับ ครับแล้วก็ ติดเครื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับส่วน ชุดข้างที่ใส่ก็จะมีพวกเอ่อ
ชามคัดสปริงกะโหลกคัดพวกนี้ครับ
อ่า ครับชุดข้างที่เป็นข้างเต็มนะครับเป็นข้างโอเพ่นนะครับคันนี้ ครับ ก็คือทำลงสนามครับ ชุดข้างก็จะเป็นข้างเต็มนะครับ จะประมาณนี้นะครับรถคันนี้ไม่มีชักนะครับแต่เป็นห้าเจ็ดนะครับแต่คือตะกี้ที่พี่เห็นนะตอนที่วิ่งอะคือพี่คิดว่ารถมีชักแน่นอนนะครับคือแบบ ที่พี่เห็นครั้งแรกนี่คือพี่คิดว่าแบบ รถคันนี้ต้องเป็นแบบหัว พี ซี เอ็กซ์ ลูกห้าแปดจุดห้าขึ้นอย่างเงี้ยแบบต้องมีชักสามเพราะว่ารถพี่เขาวิ่งแบบเดินดีมากครับทุกคน โอเคครับ ส่วนท่อที่พี่ พี่ใส่นี่เป็น
เป็นท่อตลาดทั่วไปแต่เอามาผ่าเองครับ
อ๋อครับเป็นท่อตลาดทั่วไปนะครับแต่ว่ามาผ่าเองอันนี้รู้สึกว่ามันจะย่นด้วยใช่ไหมครับย่นให้มันสั้นลง
ใช่ครับ ใช่ครับย่นย่นย่นลงให้มันสั้นลงครับ
ส่วนมากรถสนามก็จะใส่สั้นประมาณนี้นะพี่นะเพราะว่ามันอาจจะระบายได้เร็วใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับ
ครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพี่จะขอให้พี่ท็อปสตาร์ทรถให้เพื่อนๆที่พี่น้องๆฟังนะครับว่าลูกห้าสิบเจ็ดมิลนะครับวาล์วโซเสียงสตาร์ท เสียง slow เสียงเบิ้ลมันจะประมาณไหนนะครับทุกคนโอเคครับ โอเคนะครับเสียงเสียง slow รถก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะขอให้พี่ท็อปเบิ้ลให้เพื่อนๆพี่น้องๆฟังนะครับ เสียง เสียง slow เสียงเบิ้ลก็จะประมาณนี้นะครับท่อท่อใบนี้นี่ของพี่ท็อปนี่เป็นผ่า ผ่าเปิดเลยครับเป็นผ่าเปิดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับก็คือแบบ ในในตอนนี้ก็คือเราก็อยู่สนามนะครับทุกคนก็คือเราอยู่หลัง track ถ้าแบบน้องๆไม่เชื่อว่ารถคันนี้แรงจริงๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะขอให้พี่ท็อปออกตัวให้น้องๆดูสักนิดสักหน่อยถ้าว่าแบบ ของจริงนะวันนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับเดี๋ยวพี่จะขอพี่ท็อปให้ออกตัวให้ดู ครับเมื่อกี้พี่ก็ได้ขอให้พี่ท็อปอะครับสตาร์ทรถแล้วก็เบิ้ลแล้วก็ slow ให้น้องๆฟังกันแล้วนะครับ ลูก ห้าสิบเจ็ด มิลนะครับวาล์วโซนะครับเสียง slow เสียงเบิ้ลก็จะประมาณนี้นะครับ จากที่เห็นการออกตัวไปนะครับ ก็คือแบบพี่บอกแล้วจริงๆอะครับ ก็คือแบบมันแรงจริงๆอะครับ พี่บอกแล้ว อืมโอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อย่างอื่นก่อนอื่นพี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่ท็อปนะครับ ที่
ครับผม
มารีวิวรถคลิกร้อยห้าคันนี้นะครับ เป็นรถสนามนะครับ ของจริงคือแบบสวยมากครับ แล้วก็แรงมากโอเคครับ เอ่อถ้าน้องๆสนใจอะไรแต่งชิ้นไหนอะครับ คือแบบว่าถ้าอยากรู้ว่าเป็นการส่วนตัวชิ้นไหนนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เฟซพี่ท็อปไว้ด้านซ้ายนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นรถคันนี้ทำทำจากที่ไหนอะช่าง
ผมทำเองครับ
โอ้พี่ท็อปขอทำทำเองด้วยนะครับ ทุกคนคือแบบโอ้โหแรงจริงอะแล้วก็ทำเองด้วยครับ ทุกคนก็คือถ้าน้องๆสนใจแบบ อยากจะทำเครื่องอะไรพวกเนี้ยครับแบบชุดข้างข้างโอเพ่นพี่เขาก็แบบปรึกษาได้ทุกอย่างนะครับ ก็คือทักมาถามมาได้นะครับ พี่เขาไม่ได้หยิ่งนะครับโอเคครับ ทักมาถามได้นะครับ ร้านอยู่แถวไหนแล้วครับพี่
ร้านผมอยู่ลำพูนนะครับอำเภอแม่ทาตำบลท่าเงินครับมันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านสวนหลวงครับอู่ช่างเทพครับถามเขาเขาก็รู้จักครับ
ได้ครับโอเคนะครับ ทุกคนถ้ายังไงทักไปถามพี่ท็อปได้เลยนะครับ เขาเป็นเจ้าของรถนะครับ แล้วก็เป็นช่างทำรถคันนี้เองนะครับ ก็คือแรงมากครับ ถ้าสนใจก็ทักไปหาได้เลยนะครับ ก่อนอื่นวันนี้พี่กับพี่ท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
แอะอย่าลืมนะครับผมน้องๆที่สนใจสติกเกอร์ช่อง KewKaTo Channel ครับ ช่องเราก็ได้ทำสติกเกอร์กันแล้วนะครับผม ถ้าสนใจติดต่อทางเพจ KewKaTo ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้นะครับผม วันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดที่กระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็กดไปที่ทั้งหมด อย่าลืมนะครับผม KewKaTo วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ